กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
หล่อแสนดีมีอยู่จริง คบแฟน สามสิบ ปีไม่มีวอกแวก ทำกันให้วุ่นหาผู้ชายแบบก้อง สหรัถได้ที่ไหน
ผู้ชายอย่างนี้มีจริงๆเว้ยในโลกนี้ ความรักของพี่เนี่ยคบกับแฟนคนนี้มาทั้งหมด
สามสิบกว่าปี
สาม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มในฝันของสาวน้อยสาวใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงหล่อก้อง สหรัถสังขปรีชา หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าก้องนูโว
ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ
และเรื่องของความรอต้องยกให้ก้องเป็นอมตะประหนึ่งแวมไพร์ตัวพ่อ เพราะกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพี่ก้องของเราได้เลยจริงๆ
ก้องอยู่ในใจ สิ่งที่เธอให้
นอกจากความหล่อแล้วความแสนดีของก้องก็มีไม่แพ้กัน เพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เล่าเรื่องความรักกับแฟนสาวนอกวงการที่คบกันมาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปี ที่ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสู่แฟนตั้งแต่ก้องยังไม่เข้าวงการ ซึ่งน้ำเสียงก้องนั้นก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน รับรู้ถึงความรักที่มากล้นผ่านสายตาของก้อง
แล้วอะไรวะพี่ แล้วเราอยู่ในวงการพี่สามารถไม่วอกแวกได้เลยอะ
วอกแวกเราตกข้างทางเราต้องรีบขับกลับขึ้นมาบนทางนะครับ บนทางหลวงอย่าไปตกข้างทางนะ
ว้าว รถมาก อย่างเงี้ยมันไปหาซื้อได้ที่ไหนวะ มันเป็นคำถามหนึ่งเนาะ
และถึงแม้ก้องจะไม่ได้เปิดเผยหวานใจกับโลกโซเชียลเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าปิด เพราะเราจะได้เห็นภาพที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันในบางครั้ง ไม่ได้สวีทหวานแต่ก็รับรู้ว่ามันคือความธรรมดาที่แสนพิเศษของทั้งคู่นั่นเองค่ะ
คบตั้งแต่สมัยไหนพี่สมัยเรียนเลยป่ะครับ
สมัยเรียนเลยใช่มัธยมปลาย
แล้วไปตกหลุมรักเขาได้ยังไง
มันก็เป็นเพื่อนก่อนนะ
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันไหม
ตอนนี้เป็นทุกอย่าง
เป็นอะไรบ้าง
แฟนเป็นเพื่อนเป็นคู่อริเป็นหลายอย่าง
เป็นคู่อริด้วย
เป็นที่น่ายินดีสำหรับก้องมากที่ได้คู่ชีวิตที่ดีและ support เขาเสมอมา จนก้องเอ่ยปากบอกแฟนสาวนั้นเป็นเหมือนทุกอย่างของชีวิตเขาทำเอาคนฟังใจละลายกันเลยทีเดียว และถึงแม้ชีวิตจริงก้องจะรักจริงรักเดียวมากแค่ไหน แต่เจ้าตัวก็ยังมีความแพรวๆตกสาวๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ผมเป็นนักแสดง และผมก็เป็นของคุณ และผมก็เป็นของคุณ
หรือจะเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของก้องที่ชื่นชอบบิ๊กไบค์เป็นชีวิตจิตใจ พออยู่ด้วยกันแล้วก็นับว่าเท่สุดๆ จนคนแอบถ่ายถึงกับบอกจะวูบเลยล่ะค่ะเมื่อเจอตัวจริงของก้อง เพราะขนาดอยู่กลางถนนออร่าพระเอกยังฟุ้งกระจายขนาดนี้
กลับด้วยกันไหม ถ้าหากเธอไม่มีที่ไป กลับด้วยกันไหม
และพูดได้เลยว่าพระเอกตลอดกาลอย่างก้อง สหรัถนั้น เป็นคนในวงการที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เป็นชายในฝันของผู้หญิงหลายคน แถมเป็นเจ้าชายในชีวิตจริงให้แฟนสาวตลอดมา เรียกได้ว่าก้องนั้นทั้งอบอุ่นและอ่อนโยนทั้งในจอและนอกจอเลยล่ะค่ะ